สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Pa'Ting Kitchen อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเมนู ลาบปลาดุกย่างค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญของเราก็มีนะคะ ปลาดุกย่าง2ตัวนะคะ แล้วก็เครื่องปรุง ก็จะมี พริกขั่ว ข้าวคั่ว น้ำปลา ค่ะ ก็น้ำปลาร้า แล้วก็ มะนาว ต้นหอมผักชี อันนี้หอมแดงค่ะ แล้วก็ อันนี้ข่าค่ะ นี่ข่าหั่นข่าซอยแล้วก็มีใบมะกรูดซอยเล็กน้อยนะคะ อันดับแรกนี้ป้าก็จะแกะเนื้อปลาออกจากตัวให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ มาดูกันค่ะ อันดับแรกป้าก็จะแกะเนื้อปลานะคะออกจากตัว นี่ค่ะแกะออกนะคะ แล้วก็จะเอามาสับให้ละเอียด เพื่อจะมาลาบนะคะ อันนี้ตัวที่สอง แกะเนื้อออกนะคะ วันนั้นไปตลาดซื้อปลาดุกมา2ตัวค่ะ ก็ บอกเขาว่าจะเอามาลาบ แล้วเราก็จะมาสับให้ละเอียดแล้วก็ใส่เครื่องปรุง เป็นลาบนะคะ ก็ เอานำเนื้อปลามาสับนะคะ สับให้ละเอียดค่ะ แล้วเราจะเอาไป คลุกใส่เครื่องปรุง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เอาใส่ชามค่ะ ใส่ชามเพื่อจะมาคลุก ผสมกับเครื่องปรุงนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ใส่เครื่องปรุง ก็ได้เนื้อปลาประมาณนี้นะคะ ปลาดุกสองตัวก็ได้ประมาณนี้ นะ อันดับแรก ใส่น้ำปลาร้าก่อนค่ะ ใส่น้ำปลาร้าก่อนนะคะ ใส่สัก 2 ช้อนก่อนแล้วค่อยชิม ไม่พอยังไงเราค่อย น้ำปลาร้าแล้วก็ ใส่หอมค่ะ ใส่หอมแดงค่ะ ใส่หมดเลย ใส่พริกค่ะ อันนี้พริกก็ประมาณ 1 ช้อนนะคะ ใส่แค่นี้ก่อน แล้วก็ ใส่ ข่าสับนะคะ ใส่หอมซอย ต้นหอมผักชีซอย ใส่ข้าวคั่วค่ะ มานี้ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาประมาณ 1 ช้อนก่อน เราจะเค็ม แล้วค่อยชิม คลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมจังเลย หอมข้าวคั่วหอมพริก เพราะว่าพริกข้าวคั่วเราคั่วเองนะคะ บีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวใส่ มะนาวก็มะนาวบ้านเราเองค่ะ ลูกใหญ่น้ำเยอะ แค่นี้ก่อน ค่อยชิมรส ป้าทำกับข้าวป้าจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ จะไม่ใส่ผงชูรส จะไม่ใส่รสดี ป้าก็จะเอาเครื่องปรุงล้วนๆเลยนะ ชิมรสค่ะ เป็นยังไง ชิมดูก่อน พอดีละ ความนัว ใส่มะนาวอีกนิดนึง เพิ่มความเปรี้ยว ใส่พริกที่เหลือนี่ให้หมดซะเพราะว่ายังไม่ค่อยเผ็ด ยังไม่มีรสเผ็ดเท่าไหร่ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย ข้าวเย็นของป้านะเนี่ย ขอชิมรสอีกหน่อย อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยค่ะ อร่อยพอดีเลยแล้วกลมกล่อม เผ็ดพอดีไม่เผ็ดมาก นะ ทีนี้ก็จะตักเสิร์ฟนะคะ นี่คือลาบปลาดุกค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ มาทานข้าวเย็นกับป้าเด้อ เฮ็ดลาบปลาดุกแซ่บแซ่บมื้อนี้ อ่ะ มีพอ โรยหน้าด้วยใบมะกรูดซอย ใส่พริกซะหน่อย หักอีกนะฮะ ค่ะ นี่ค่ะลาบปลาดุกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะรับประทานแล้วค่ะ ลาบปลาดุกของป้าก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ให้ป้าด้วย เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ